สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ แล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มารีวิวถอนเงินนะครับ อีกแล้วนะครับเว็บแบบสอบถามออนไลน์นะครับ iPanel นะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะหาช่องทางการทำรายได้เสริมผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ ก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับการตอบแบบสอบถามออนไลน์นะครับ ก็ จ่ายเงินจริงนะครับ รอบนี้ผมก็ซุ่มถอนเงินเป็นรอบที่2แล้วนะครับอยากจากรอบแรกที่ถอนไป200นะฮะ200ได้ไงขึ้น180ก็คือจะเป็นค่าธรรมเนียมเล็กๆน้อยๆครับ ระหว่าง การทำ PayPal นะฮะนิดเดียวนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณไม่ถึง 10% นะฮะ ถอน500มาก็จะเหลือประมาณ467นี่ฮะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาถอนให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็รอบ 17 ตุลาคตุลานะฮะผมก็ได้ไปแล้วนะครับ แต่เรามาเช็คในเว็บกันบ้างนะครับ ว่า พอแล้วจะขึ้นว่ายังไงนะครับ รายการแลกเปลี่ยนเข้ามาครับเงินชำระแล้วก็คือเงินที่ถอนแล้วนั่นเอง700นะครับ มาดูการทำแบบสอบถามนะแบบสอบถามเนี่ยเข้าเลือกทำได้นะครับ เพราะเซอร์เวย์ก็จะเป็นแบบสอบถามที่มีจำนวนจำกัดเหมือนแบบว่าต้องเร่งด่วนมานะครับ ก็ point ก็จะได้เยอะกว่านะครับสำหรับแบบสอบถามธรรมดาก็กดเข้าทำได้เลยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือคะแนนที่เราจะได้รับนะครับ ก็ถ้าเราตอบตามความต้องการของเขาเนี่ย จะได้คะแนน ประมาณเท่านี้เลยนะครับ อาจจะไม่เกินเท่านี้แน่นอนครับ อาจจะต่ำกว่านะครับ ถ้าใครตอบไม่ตรงคำถามหรือว่าก็อยากให้ตั้งใจตอบครับบางคนอาจจะตอบ คลิกประมาณว่า ตอบมั่วๆนะก็อาจจะได้ไม่ถึงนะครับ สำหรับการแลกของรางวัลเนี่ยคะแนนเนี่ย500คะแนนเนี่ยได้100บาทถูกต้องครับไม่ผิดนะ500คะแนนได้100บาทครับจะสังเกตว่าถ้าทำ2แบบสอบถามเนี่ยผ่านเนี่ยก็ได้แล้ว100นะครับ มาดูรายการแลกของรางวัลนะครับ เข้ามาที่ข้างบนนะครับ เลือกแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ นี่นะครับ เพื่อนจะเห็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ ผมก็จะทำการแลกนะครับ อีก500บาทแล้วกันนะครับ ก็จะทำการแลกเปลี่ยนอีก500บาทนะครับด้วยคะแนน 2,500 คะแนนนะครับ จากที่ทำแบบสอบถามไป สัก10กว่านะครับ ก็จะมีเมื่อก่อนที่ผมเข้ามาก็จะมีแบบสอบถามที่มาได้อยู่400กว่าหลายอันอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะหมดไปแล้วเพื่อนๆคนไหนทำทันก็ ดีใจด้วยนะยินดีด้วยนะก็กดแรกครับนี่ครับ การแลกเปลี่ยนเนี่ยเหมือนเดิมครับ แบบคลิปที่แล้วเลยนะ เลือกชำระเงินออนไลน์เลือกมาข้างล่างก่อน เลือกชำระเงินออนไลน์แล้วคลิก PayPal นะครับ ตรงนี้ก็ใส่อีเมล PayPal นะครับ ข้างบนอีเมล PayPal นะอันที่สองใส่ชื่อ PayPal ชื่อคืออะไรก็คือตอนสมัคร PayPal เนี่ยเขาจะให้ใส่ชื่อเรานะครับ อันนี้ข้างล่างใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็กดรับรหัสผ่าน Dynamic หรือว่ารหัส OTP นั่นเองนะครับ พอได้ปุ๊บก็มานำรหัสที่ได้มากรอกด้านล่าง แล้วก็กด คำขอแลกเปลี่ยนนะครับ จากนั้นเมื่อใส่กรอกเบอร์เสร็จแบบที่ผมบอกก็กดคำว่ารับรหัสผ่าน Dynamic นะ รอสัก ไม่เกิน1นาทีนะครับ เขาจะขึ้นข้างล่างเบอร์ว่ารหัสผ่านถูกส่งไปแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้รับเนี่ยก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับได้แล้วข้อความก็เข้าแล้วนะ ก็เมื่อข้อความเข้าเนี่ยเราก็นำรหัสผ่านนะครับ จะเป็นตัวอักษรตัวเลขหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เข้ามากรอกให้เรียบร้อยนะครับ แต่ละครั้งเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันแล้วครับ จากนั้นก็กดที่คำว่า คำขอร้องการแลกเปลี่ยนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้เช็ค เจ้าอีเมล PayPal ว่าถูกหรือเปล่านะครับ จากนั้นก็รอนะครับ ตรงหน้านี้อย่าเพิ่งไปปิดนะครับ เขาจะขึ้นว่า ดำเนินการประสบความสำเร็จนะครับ หรือว่าดำเนินการเสร็จแล้วนั่นเองกดโอเคมาเลยครับ แค่นี้เราก็รออย่างเดียวครับ รออย่างเดียวทำอะไรไม่ได้ครับ ประมาณ2วันทำการนะครับ จากที่ผมแลกมานะฮะ2วันทำการครับ ไม่เกินนี้นะครับ ก็อันนี้ก็มารีวิวนะครับแลก500 บาทนะครับ จากเว็บทำแบบสอบถามนะครับ เดี๋ยวเงินเข้ารอบนี้ก็จะมา ตัดต่อให้ดูอีกครั้งนะครับ โอเคครับ ก็ผ่านไป2วันทำการนะฮะ เงินก็เข้ามาเรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่า iPanel ออนไลน์เนี่ยส่งเงินมาให้แล้วนะครับ ก็ที่แรกไป500ใช่ไหมครับก็จะโดน ธรรมเนียมสักไม่ถึง 10% ครับ ตามธรรมเนียม PayPal เขานะฮะตรงนี้นะครับวันที่รับวันที่18ตุลานะฮะ เราจะสังเกตว่าผมถอนเงินมาทั้งหมด3ครั้งแล้วนะครับ นี่ครับ มาดูในเว็บกันบ้างนะครับ ในเว็บนะครับ ก็เราเข้ามาที่หน้ารายการนะครับชำระแล้วนะครับเขาจะขึ้นว่าชำระแล้วนะครับ500 บาทนะครับได้แต้ม 2,500 นะครับแค่นี้เองครับที่การถอนเงินนะครับ ส่วนเราจะทำแบบสอบถามเนี่ย ก็มาทำตรงนี้นะครับ นั่นเองนะง่ายๆครับสอบถามเนี่ยจะได้คะแนนตามนี้เลยนะครับ ถ้าตอบตาม เป้าหมายนะครับ ก็500แต้มนะครับ จะเท่ากับ100 บาทนะฮะ ก็อันนี้ก็มีประมาณ1,000แต้มนะก็ถ้าทำหมดนี้ก็ราวๆ200 ถึง 300นะครับ ก็เดี๋ยว คลิปสมัครเนี่ยเดี๋ยวผมตัดต่อให้เป็นท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ Subscribe นะครับ ผมชอบนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เต็มเลยครับ สมัครเรานะครับ ชื่อเรานะฮะ ภาษาอังกฤษก็ได้ครับ อันนี้ผม ทำให้ดูเฉยๆนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เป็นอีเมลนะครับ ผมสำคัญมากเลยนะ น่าจะสำคัญที่สุดแล้วละครับ ตรงนี้ ก็เป็น Gmail ของเรานะครับ Gmail จริงครับ ถ้าไม่มี Gmail เนี่ยเป็น Hotmail ก็ได้ครับแต่ถ้าเป็น Gmail เนี่ย ผมว่ามันจะจัดระบบดีกว่านะครับ Gmail น่าจะใช้ได้ดีกว่านะครับ ถ้าใครมี Gmail ก็ใส่ Gmail ครับ ไม่มีก็ Hotmail ได้ครับ แต่ขอให้เป็นของเราจริงๆนะครับ นี่ดูด้วยครับว่ามีช่องว่างหรือเปล่าครับ เพราะว่าเราต้องเข้าไปยืนยันใน Gmail ด้วยครับ ตรงนี้ก็รหัสครับ ตรงนี้ ก็ใส่ให้ตรงตามนี้นะครับเช่นตัวนี้เรามองไม่รู้เรื่องมันคือเลข7หรือว่าอะไรกันแน่ก็กดเปลี่ยนได้ครับคำว่าแทนที่อย่างเงี้ย จะเปลี่ยนอะไรครับ พิมพ์ใหญ่มาแล้วก็พิมพ์ใหญ่กลับนะครับ แค่นี้เองกดติ๊กข้างล่างครับ อย่าลืมครับ Gmail ต้องเป็นของเรานะครับ หรือว่า Hotmail ต้องเป็นของเราเท่านั้นนะครับ กดตกลงนะครับ แค่นี้ก็ขั้นตอนแรกนะครับในการสมัคร มาที่2เนี่ยก็คือ บอกว่าให้เข้าไปที่อีเมลหรือว่า Gmail เมื่อกี้ที่เราสมัครไปนะครับ เราก็ไปที่ Gmail เลยนะครับ สำหรับคนที่ยังสมัครยังไม่มี Gmail แต่อยากใช้ Gmail เนี่ยลองดูนะครับ ผมมีวิธีการสมัคร Gmail ให้นะครับ ในลองเข้าไปดูในChannel นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น Gmail ที่ผมได้สมัครนะครับ กด refresh สักทีลอง refresh ดูนะครับ ก็เขาบอกว่าจะส่งให้มาประมาณภายใน2นาทีนะครับ ก็บางคนเข้ามาอาจจะยังไม่เจอเลยนะครับ ก็รอสักแป๊บนึงนะครับเขาบอก2นาทีก็รอสัก3 ถึง 5นาทีก็ได้ครับ ก็จะเจอแบบนี้นะครับนี่ จะเป็นwelcome to iPanel Online นะครับ ก็เป็น อีเมลยืนยันนะครับ ก็เขาจะส่งมาแบบนี้นะครับ ก็จะส่งมาบอกว่าให้เรา คลิกนะครับ เพื่อยืนยันอีเมลนะครับ ก็คือให้คลิกให้รู้ว่าเราเป็นคนจริงๆในการทำนะครับ เราก็กดลิงก์สีฟ้าได้เลยครับลิงก์แบบนี้นะครับ เหมือนลิงก์สมัครใต้คลิปเลยครับคล้ายๆกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ บอกจะอ่านสักหน่อยก็ได้ครับบอกว่า ก็คือให้คลิกนะครับ เพื่อไปเริ่มทำแบบสอบถามได้เลยนะครับ ก็ในการคลิกลิงก์นี้เนี่ย จะได้คะแนนครับ130หรือว่าเป็นเงิน26 บาทนะครับ ก่อนเลยนะครับ แล้วก็คลิกเลยครับอย่างนี้นะครับเก่าก็ปล่อยครับ มาทำอันนี้เลย เก่าเนี่ยปิดไปได้เลยครับ ใน Gmail ด้วยปิดได้เลยครับมาทำอันนี้นะครับ ก็กดต่อไปครับ ข้อมูลติดต่อครับใส่ไปเลยครับ ปี ใส่ไปเลยครับ ตรงนี้โสดก็ได้ครับ เอาเป็นของเราจริงๆนะฮะ ประเทศไทยสิครับ ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยให้ใส่ที่อยู่เราไปเลยนะครับว่า ได้ gift voucher เนี่ยจะได้ส่งไปนะครับ ผมก็จะใส่ ไม่ต้องทำตามผมนะครับผมทำให้ดูเฉยๆนะฮะก็เปลี่ยนครับ ถ้าไม่ใส่ที่อยู่จริงเนี่ยเป็นไรไหมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เวลาส่ง gift voucher มันอาจจะไม่ได้ครับเพราะว่าก็คงไม่ได้แล้วเราไป ไม่บอกที่อยู่เขานะแต่ถ้าใครไม่นั่นก็ลองก็ได้ครับ อย่างนี้นั่นเองนะครับ การศึกษาเนี่ยก็ เลือกสักปริญญาตรีแล้วกันนะ อุตสาหกรรมเราก็ กิจการนะเราก็เลือกอะไรของเราครับเราจะเอาอะไรเนาะ คือไม่ใช่เลือกก็คือของเราจริงๆนะครับ เราก็ ถ้าไม่มีก็เลือกอะไรที่ชอบก็ได้ครับ นักเรียนนักศึกษาไปแล้วกัน นักเรียนนักศึกษา ก็เลือกไปเลยครับจะเอาอะไรเนาะ ก็ตรงนี้ก็ลองเนี่ยอีกสักอันหนึ่งครับ เงินเดือนสัก 15,000 ถึง 20,000 ครับ มาได้ต่อครัวเรือนก็นี่ ประเภท ก็ เลือกแล้วก็ลองตัดสินใจดูครับว่าชอบอันไหนนะฮะ มันก็ไม่เชิงชอบแล้วว่าเราอยู่ในอันไหน <laughs> แค่นี้ครับก็กดยืนยันครับติ๊กให้ครบทุกช่องนะครับถ้าไม่ครบเนี่ย ก็คือจะไม่ผ่านนะครับก็คือตรงเส้นเส้นหนึ่งเนี่ยมันจะคั่นระหว่างข้อนะครับก็ทำให้ทุกข้อนะครับกดยืนยันครับ สมัครง่ายครับไม่ยาก ช่วงนี้ก็รอก่อนนะ อ้าวเน็ตหลุดซะงั้น ครับเอาใหม่นะผมมาใส่ใหม่ ตรงนี้ก็อาจจะสำคัญนะเพราะว่า เขาอาจจะให้แบบสอบถามที่เกี่ยวกับอาชีพของเรามานะครับ ก็เลือกใส่ให้ดีนะครับ ทีนี้มันไม่รู้เรื่องก็ เปลี่ยนครับ นี่ครับ แค่นี้เองครับแล้ว แค่นี้เดียวครับ เขาบอกว่า สมัครเนี่ยได้ตังค์มาแล้วนะครับ อย่างน้อยเนี่ย20 กว่าบาทแล้วนะ ก็คือได้โบนัสเลยนะครับ128คะแนนนะฮะ